มองหลังนี่ครับโอ้ปลาไหล
โอ้ปลาไหลวะพูดพูดพูด
คุณครับ ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว นี่
โอ
โอ้
้
ติดใหม่ๆนะครับ
กินใหม่ๆ
โอ้ตัวนี้ไหมเอาขึ้นพี่ก๊อฟ
จริงจริงเลยเฮ้ยถืออยู่ดินอยู่ดินอยู่
มองกันครับปลายังครับ
โอ้ปลาไหลโอ้
โอ้ปลาไหลติดดีขนาดครับช่วงนี้
ใหม่ๆ
นี่
ถือใหม่ๆเลยนี่
เอาใหม่ๆครับ เอา ผลงาน อันยาเลยนะครับ สวัสดีครับบ่าวยามอีสานซิตี้ครับผม วันนี้กลับมาใส่เบ็ดที่เก่านะครับ สวัสดีแฟนคลับสุภูทุกคนนะครับผมอยู่ทางไกลทางไกลผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ ผมมีเวลาใส่เบ็ดนะครับผมเฮ็ดแต่งานกับมึงช่องบ่าวยามนะครับ หน้านี่ก็ใส่เบ็ดน้ำให้น้ำนาเขานี่ปลาไหลนะครับ หลายว่าหลายก็ลุ้นกันเมื่อแรงจ้ะ <laughs> ยังไม่ได้รู้อยู่ครับปลาไหลว่าหลายจ้ะ วันนี้เบ็ดก็ประมาณ100นะครับ วันนี้ก็มากับก๊อฟ คือเก่าเขาเป็นมือกล้องให้ครับผมตากล้องให้
สวัสดีครับ
เหยื่อของเขาก็ใส่เดือนนะครับผม ใส่เดือนใหญ่นะครับ
โอ้ตาแสบ
ใส่เดือน เขา บรรยากาศค่ำๆนะครับพายุเข้า ช่วงนี้ผู้ใดก็ได้นะครับปลา ผู้ใดใส่เบ็ดประมาณทุกคนอยู่
ฟังนี่ได้ต่อยวอน้ำเลย เอาดิ ช่วยตรงขำยังจำไง
ทางนี้ เป็นจะมีปลาไหลเหรอ อย่างเงา
ละ ท่านก็เขาลุมอุ้ม
รอลุ้นกันตอนแรงนะครับ เดี๋ยวเบ้ายามกันที่ใส่เบ็ดไปเรื่อยนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับมันก็มากับบ้าวัดครับผม
ก็ <laughs> มือบ่ว่างเพิ่นได้วัดเดียนเรา
มันเหนียวมาใส่เบ็ดน้ำกันนะครับผม
ใส่เบ็ดนำกันแล้วครับเบ็ด200กว่าหลังครับ
มาแรงมานะครับผม พยายามเบ็ดน้ำกันนะครับ มาน้องมานกันเหมือนกันครับผม
ไปแล้ว
โอ้หลังแรกทีเนี่ย มองหลังแรกครับผม หลังแรกหลังแรก
สภาพเบ็ด
ดึงเลยนะครับ รู้ว่ามีอย่างบ่
มันสิสูมือเลยบ่
บรรยากาศยามเบ็ดนะครับผม ฝนกับหัวก็ตกเช้านะครับ ฝนตกลิ้นๆอยู่กับ
จับ โอ้ บ่ถือปลาไหลแท้ๆ มันว่า
เอานี่กับประวัติ โชคชนนะครับปลาไหล <laughs> ปลาไหลหลายเอาเนี่ย ใส่เดือนเขา คืนนี้ก็รุ่นกันยาวๆนะครับ เบ็ดประมาณ100หลัง จากที่แยกย้ายกันไปใช้วังแรงนะครับผมบาวัดก็บ่ได้มานำ
โอ้สายจนว่านี่
ฮะ
สายสิขาดเลยวะ
เตี้ย ก็ใส่สายบนหน่อยพอตัว
มาสายผม ยังอยู่
รุ่นมันต่อครับผม โอ้หลังนี้ก็บ่หล่อนนะครับเหยียบบ่หมด
หลังนี้ถืออยู่
ครับเอาแล้วครับผม ก็ว่าถูกแล้วครับ
นี่
โดนแล้วโดนแล้วนั่นมันก็ เอาอะไรนะครับ นี่แหละครับผมเนาะหา สุดยอดขึ้นเนื้อเอียนนะครับ แซ่บขนาดเลยนะครับ ตัวแรกแหกมัน ของเขา เอาตัวแรกนะครับ ปลาไหลพร้อมงามนะครับผม เอาปิดของได้บัน หนึ่งตัว
มันสายมันสิขาดนะ
<laughs> ดินแต่ถึงงูนี่ติดเว้นนี่เลยบุ ชุบ เอา ใส่ไปตัวนะครับเสียกับสีขาดแล้ว <laughs> ถ้ามีตัวที่สอนกับที่อยู่ดิ
มันละจังว่า
มาลุ้นกันต่อครับผม
ตัวใหญ่
ลุ้นกันต่อ
โอ้ไปแล้วโอ้ถึงแล้ว
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ <laughs> นั่นตัว มาแล้วครับ
โอ้ตายค่าเลยวะ
เอาปลาไหลไม่เสียงปลา ปลาไม่เสียง
มันบ่ทันตาย
พอเลย เบ็ดเขา ซ้ำกันกับไปไม่เขียบลูกชิ้นนี่นะครับ <laughs> เรามาเพื่อปลาไหลโดยเฉพาะนะครับ ใส่ปลาไหลใส่ปลาคอเนี่ยเขาต้องเฮ็ดเบ็ดคันอ่อน เพื่อปลาที่เบ็ดหลุด โอ้ยตัวที่สอง ฮะ คำขึ้นนี้ <laughs> นี่ละแนวหา
เลิกแท้
ได้บ่ เมื่อเดี๋ยวเขาก็เอากลับไปเดี๋ยว พาเอา ใส่แล้วก็ ไปรุ่นต่อครับผม รุ่นกันไป รุ่นกันเรื่อยๆลอยหลังย่างจนขาล่านะครับ
หลังหนึ่ง
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว อะไรเหมือนเดิมนะครับ ปลาไหลปลาไหลโอ้ตัวนี้ตัวงามนะเนี่ย ตัวงามเลยครับ หลังตรงข้ามนี่พี่ก็ อุ้ยหลังนี้ก็ถือครับ โอ้ ตรงข้ามกันนะครับ
ตัวนี้ว่าท่านตายวะ
ถือด้วยกันเอาตัวนี้ก่อน โอ้ <laughs> เอา มาลุ้นน้ำกันครับ วันนี้บ่าวยามสิหมานสำเร็จนะครับค่ำคืนนี้ กับการใส่เบ็ด
โอ้
ในนาเขา เหยื่อไส้เดือนนา
โอ้ย
ผู้ใดอยากมาใส่เบ็ดก็มาเด้อครับ มาหาบ่าวยามเด้อผู้ใดอยากได้ปลาไหล ปลาไหลหลายนะครับรับประกัน แต่ต้องลู่หอมนะครับลู่หอมใส่
โอ้ยบ่ออกดอก
<laughs> เอา
กินลึก
กินเลือกส่วนมากก็จะเป็นจังซี่เลยปลาไหล เพิ่มมาอีกนะครับหนึ่งตัว โอ้ตัวที่สามตัวห้อง โอ้รอบแรก จัดไปแล้วสามพี่ตัวที่สี่
ไอ้ฝ่าว่าตัวที่สี่ เดี๋ยวมันขึ้นจากน้ำก่อน
โอ้ยตายแล้ว
ท่านตายเลยนี่ นกแดงเอ๊ะห่วยห่วยโอ้ย
ยังไงเนี่ยกัดดิ
เออ เกือบมันกัดปะ
โอ้น่าตายตัวนี้ กดได้ปะ
พอได้อยู่
ดงปลาไหลชัดๆ ผมมาใส่หลายรอบแล้วนะครับ เอานี่ก็ถือว่าปลาไหลหลาย มันมีเอาปลาคอเอาปลาดุกเอาปลาไหลนะครับ บางมือเขาก็ได้แต่ปลาดุกล้วนๆเลย บางมือก็ปลาไหลล้วนๆแล้วแต่หอมมันหอมใดปลาไหลชุ้มหอมใดปลาดุกชุ้ม ใส่ถึงไปครับ
น้ำตื้นๆแล้ว
เดินทางต่อครับผม หลังนี้ก็ว่าถึกนะครับ เมียยังเหลืออยู่ เป็นไงกอบหลังนี่ฮะ จัดโอ้หลังนี้เป็นสิเนี่ย
หลังนี้มีรุ่น
เอาแล้วครับเอาแล้ว ถือก็ถือเหมือนกันครับ โดนลากไปแล้วนะครับ โดนลากแล้วโดนลากแล้ว
จริงจริงๆเลยเฮ้ยถืออยู่ดินอยู่ดินอยู่
เมื่อกันครับปลายังครับ
โอ้อะไรโอ้
โอ้ปลาไหลติดดีขนาดครับช่วงนี้
ไม่
นี่
ถือไม่เลยนี่
เอาใหม่ๆครับ เอา เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว เปิดของทางเลยโอ้เกี่ยวไหม <laughs> เกี่ยวดีขนาดได้ไหนไหมเนี่ย สมพอเบ็ดมันขาด
แห้งมันยังดีอยู่
เวลาติด มันเกี่ยวกอเข่าเบ็ดมันขาด
โอ้ยกินลึกกินลึก โอ้ยหมด ไม่เกี่ยว
โอ้
พันอุ้ม
มาเข้าเลย ดึงยาวอีกหน่อย โอ้ตัวนี้ก็ได้มาเรื่อยนะครับส่วนมากจะเป็นปลาไหลนะครับ
เบียงดิน ไม่เลยดินนะ
อ๋อลงของนะบ่ฮะดินดีป่ะนี่ เอา ครับเอาลงใหญ่อีกหน่อยครับผม สดสดกำลังสดสด นี่เอา ปิดฝาปิดฝา ของหมานนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยอ่ะ
ดินเบิดเราเลย
เดินทางต่อนะครับ
เดี๋ยวมึงล้างนี่ก่อนมัน
ยังได้มาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ครับ
เนี่ยมันขาด โอ้ไม่ขาด
ไปเอา ลุ้นกันต่อ
ลุ้นกันลุ้นกัน
ส่วนมากก็สิเป็นปลาไหลนะครับ ติดเบ็ดเฮาส่วนมากสิเป็นปลาไหล
ต้นปลาไหล
ปลาควาก็ได้ส่วนนี้สิเป็นโซนปลาไหลนะครับ
โอ้ หัวจุ่มว่ะ
เอาเลยครับ <laughs> นี่เฮ้มา
จักโอ้ย
เงียบกิ๊บ
ว่านี่หัวจุ่มว่ะ
ดึงอยู่วะ
บ่ โอ้ย
ขึ้นต่อครับผม เดินทางต่อไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดิ้นอยู่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาละครับเป็นทหารนะครับ
นี่เห็นทหาร
ปลาไหล เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เฮ้ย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 
นี่
ใช่ละ
อยู่บ่เนาะ
เมี่ยม
หลุดดิครับ
ยากว่ะ โอ้ยอยู่
อู้ติดไม่ไหมก็เอาง่ายอีกน้อยนะครับ แห้งมันไหลครับอะไร เวลาติดเบ็ดนี่ ขาดได้ครับดึง เบ็ดลา ลาก เบ็ดนี้กันนี้ อ๋อคนนี้ไหมก็ เอาพี่ถึงโคก้อนเหรอ นี่ <laughs> เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
เฮ้ยติดใหม่ๆเลยพูดนะ
โอ้ยเกี่ยวมือปัน <laughs> งู อู้ ลิ้นคักขนาดเลย เอา โอ้เบ็ดเขา ใกล้เตรียมของแล้ว ทั้งเบ็ดทั้งปลา
เบ็ดเลย
<laughs> เบ็ดเขาเนี่ยใกล้เตรียมของแล้ว <laughs> ติดที่หน้าทางน้ำนะครับน้ำไหล น้ำไหล
โอ้ย
ถ้าผู้ใดพ่อน้ำไหลๆยังสี่ก็ใส่เลยนะครับ ปลามันจะมาซ้อนน้ำไหลอู้ผุนกบหลังนึงไหมถือว่าน่ะ ตรงกลางวันมันดึงซิ ดึงอยู่
นี่เพิ่งไปดึงยังสั้น
นี่
ถ้ามันถือมันจะหลุด
เอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวไว้ก่อน เฮ้ย แห้งไร
ยังไรขนาด
ไม่ เอาเขาของสีเลยปะท่านี้เลยปะ
เขามันกินเลิกบ่เขาเลย
เว้ยไม่บ่อยากปลดแบบนี้มันหลุดมือ
เดี๋ยว เอาไปตัด ได้ตัดทิมหมดเลยเบ็ดยักแมว บ่เป็นหยังว่าจะได้ปลา <laughs> ผลงานเลย เอา รอบแรกแล้วนะครับเนี่ยครับ เบ็ดเขาวันหมดเจ้
ตัวมันยังหมดลงอีกเหรอ
หางมันนั่นพัน เบ็ด100หลังนะครับ อุ้ยก็ขัดของตัวนี้ ขัดฝาของ
ขัดกล่อง ขัดกล่องตั้งเทคนิค
<laughs> ขัดของแนวใด นี่นะเขาเรียกว่าขัดของทางเทคนิคก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ <laughs> ถ้าเกี่ยวกันหมดดิ เอา ใส่เข้าไป โอ้แม่งก็เต็มของแล้วเนาะ เป็นได้ลังนี่ฮะ นี่ละมากินเงี้ยนี่ละเดี๋ยวก็มาอีก
มันอุ่มๆอยู่ดิ
ปลาไหลล้วนๆให้หลุดติก็
ไม่หลุด
ให้ดึง นะครับน้ำไหลๆนะครับ ปลาไหลปลาคอมักมาซอยนี่ แต่ส่วนนี้บนนี้ปลาคอนะครับบ่มีปลาคอปลาดุกติดจักตัวเดียวได้ปลาเข่งมาตัวหนึ่ง ปลาหมอ นอกนั้นกับปลาไหลล้วน
โอ้พันเบ็ดลุ่มๆเลยว่าเกือบมันขาดตาย
เอาลุ้นกันต่อครับผม
โอ้โห
มองหลังนี่ครับโอ้ปลาไหล
โอ้ปลาไหลวะพูดพูดพูด
คุณครับ ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว นี่ โอ้
โอ้
ติดใหม่ๆนะครับ
กินใหม่ๆ
โอ้ตัวนี้ไหมเอาขึ้นพี่ก๊อฟ ห้ามขาดลงข้างล่าง
โอ้กินเลิกกินเลิก
กินได้ติโอ้พอดี ยังยานหลุดอยู่ โอ้มังครับผม ตัวนี้บักไงนะครับ
ไง กินใหม่ๆเลย
สวยๆสวยๆเลย
กินใหม่ๆแห้งกำลังดี
ครับ นี
เบ็ดหยมวูบ่วูบวูบ
ตอนนี้ก็อัญญะนะครับ บอกแล้วว่าโซนนี้ครับเป็นโซนปลาไหลนะครับ
อายะสิน
ว้าวเบ็ดหอมไหม ได้ปลาถิ่มเหมือนเก่านี่
ปาดโอ้
โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษ
แห้งกำลังดี
เอาเที่ยวต้นไหน เขาไหนแล้วครับเอ้า
เดี๋ยวให้มันนิ่งกัน
แล้วก็เอาหญ้ามัน เกี่ยวอยู่ไหม อู้สุดท้ายก็ได้ไปตัดที่เก่าครับ เพราะว่ามันหลายตัวมันเริ่มหลายอันแล้วมันพันกันมาเนี่ย อย่าขาดนะฮะ โดดเหยียบขาปลาเขาเนี่ย ไม่ได้เลยนี่ ใจเย็นลูกพ่อติลงไปลูกพ่อติ โอ้ย กลับไปแล้ว ซิวได้เอาปีมาเป่าล้อลงคืองูเนี่ย ซุ้มอินเดียเลยนะ
มือพ่อนะลูก
ก็ นี่อ๋อ
อืม
หนึ่งตัวอ๋อตัวครับมังนะครับ โอ้ มาลุ้นกันครับผมมื้อนี้เบ้ายำสิมัน ซ้ำใดได้ซ้ำใดปลาไหลเขาจะได้หลายซ้ำใด
โอ้กันได้รุ่นนี้เนาะ
สมราคาคุยเบ้ายำบ่ว่าเป็นเอาปลาไหลนะครับ นี่ก็มาให้พี่ให้น้องมึง ว่ามันเป็นเอาปลาไหล ครับเอาไผ่เอามันนะครับ เอาปลาคอเอาปลาดุกเอาปลาไหลไป อันนี้สินนะครับเอารุ่นต่อผม
กินใหม่ๆอยู่
<laughs> กินใหม่ๆ อย่ามาเรื่อยนะครับผม ยามกันมาเรื่อยยามกันมาเรื่อยเฮ้ย อุ้ยเอาครับลากแล้วครับ
อยู่บ่วะ
เบ็ดโดน ลากไปอีกนะครับ โอ้ยหัวหลุดครับ
เจ็บวะ
หลุดแล้ว
โอ้ เฮ้ย
พลาดนะครับ อาจจะเป็นห้อยหลุด โอ้ปลาไหลแล้วดิ้นจนว่า เบ็ดงอมาแล้ว
เดี๋ยว มันก็มา
เดี๋ยวก็มาทอนบ่เก็บปากก่อน
ตัวไม่ก็ยังมี
ตัวใหม่ ปลาไหลลายนะครับบ่ต้องห่วงเดี๋ยวรอตัวใหม่
นี่แม่มองไส้แม่มันดึงมาจังหวะหอดพี่
เนาะลายไปทางพุ่นดิ ไป ถึงกันต่อ ฝนก็เริ่มลิ้นมาแล้วนะครับ
ละ
ฝนโปรยปลายลงมาอีกแล้ว
บรรยากาศ
ครับมึงผลงานขึ้นนี่นะครับ มึงปลาไหลเขาครับผม ผลพันเบ็ด สี่สางลางอยู่ <laughs> สิได้ปาดออกเก้าครับเพราะมันเกี่ยวกันครับผมเอามากันครับได้อีกตัว เหมือนครับ ได้หลายพันใดนะครับ โอ้ย อันยาเลยนะครับ เลยใส่มีดปาดออก ทั้งหลายตัวโพดทั้งหน่อยตัวเนี่ยก็คิดว่าเป็นอย่างนะครับมันจะปาดเบ็ดได้อยู่ อันนี้ต้องได้ปาดทิมแล้วก็ยักไม้นะครับ นี่ครับผลงาน <laughs> อันยาเลยนะครับ ครับมึงครับผม อันนี้ผมยามรอบเดียวนะครับ ดึกเราจะพานกลับบ้าน ฝนกำลังมานะครับผม เดี๋ยว ต้องปาดออกก่อน เบ็ดเขา ก็ได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาดุกปลาข้อกับบุมีนะครับ เอานี่มันเป็นเอาปลาไหลนะครับ ส่วนมากก็มีแต่ปลาไหล ต้องปาดเบ็ดออกก่อน โอ้ <laughs> มุนเลยปุ้ย ผลงานเขา ไอ้ปุ้ยมันถึงศิลป์ ต้องได้ปาดออก ท่านนี้ เอาออกไปเลยนะครับมันปั่นมันเกี่ยวนะครับผม เบ็ดโอ้ อ่ะยักไหม ดวงเบ็ด มึงผลงานครับผม อะไรเขาได้อีกตัวมึงกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10 กว่าตัวนะครับ นี่ผลงานเขา โอ้มันนี่มันนะครับผมปลาเข็งตัวหนึ่งแม่บักย้าย นี่นะครับ เอานี่เป็นเอาปลาไหลนะครับ ผู้ใดอยากมาใส่กันมานะครับผมเดี๋ยวพาใส่นะครับ รับประกัน น่าจะได้ <laughs> เพราะว่าจากผมใส่นี่นะครับ ปลาธรรมชาติล้วนๆนะครับผม นี่ ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมกับพาพี่พ่อน้องมาชมบรรยากาศนะครับ ยามเบ็ดใส่เบ็ด มื้อนี้ก็เขาก็มานแต่ปลาไหลนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เบ้าแยมนะครับผม วันนี้เบ้าแยมกับก๊อฟนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
เบ้าวัดกันนอนแล้วนะครับ